การที่ความรักที่ดีจะเข้ามาในชีวิตเราได้ บางครั้งอาจไม่จำเป็นต้องตื่นเต้นหวือหวา แต่เริ่มจากการที่เรากล้ายอมรับว่า ความรักที่เหมาะกับเราจริง ๆ คือความรักที่เดินไปพร้อมกันในชีวิตจริง ไม่ใช่แค่ความรู้สึกชั่วคราว สิ่งที่เราเคยยึดไว้ในอดีต อาจต้องปรับ เปลี่ยน หรือปล่อย เพื่อให้ความรักเติบโตในรูปแบบที่มั่นคงและยั่งยืนมากขึ้น พลังงานภาพรวมของสัปดาห์นี้สำหรับชาวธนู คือการสร้างรากฐานความรัก การร่วมมือ และการจัดสมดุลระหว่างชีวิต ความรู้สึกและความสัมพันธ์ เป็นสัปดาห์ที่ความรักไม่ได้มาแบบฉาบฉวย แต่ค่อยๆ ชัดขึ้นผ่านการลงมือทำและการปรับตัวร่วมกัน การทำนายนี้ใช้ศาสตร์ไพ่ทาโร่และเป็นการทำนายโดยรวมไม่ได้จำเพาะเจาะจง หากต้องการความแม่นยำมากขึ้น แนะนำให้ดูดวงส่วนตัวนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆชาวราศีธนู ผมนายจันเจ้าจากพยากรณ์แห่งแสงดาว วันนี้เรามาดูดวงความรักของคุณในช่วงวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยผมได้เปิดไพ่ให้ สาม ใบ ได้แก่ สาม เหรียญ สิบ เหรียญ และ สอง เหรียญ ไพ่ใบแรก สาม เหรียญ เป็นไพ่ของการร่วมมือ การช่วยกันสร้าง และการพัฒนาความสัมพันธ์อย่างจริงจัง ชาวธนูอาจอยู่ในช่วงที่เริ่มมองความรักในมุมที่เป็นรูปธรรมมากขึ้น ไม่ใช่แค่ความรู้สึก แต่รวมถึงการวางแผน การสื่อสาร และการช่วยกันแก้ปัญหา คนมีคู่จะรู้สึกว่าอีกฝ่ายเริ่มเป็นทีมเดียวกันมากขึ้น คนโสดอาจเจอคนที่มีแนวคิดใกล้เคียง และพร้อมพัฒนาความสัมพันธ์ไปทีละขั้น ไพ่ใบที่สอง สิบ เหรียญ เป็นพลังของความมั่นคง ความปลอดภัย และความรักที่เชื่อมโยงกับอนาคต ไพ่ใบนี้บอกถึงความสัมพันธ์ที่มีศักยภาพจะยืนยาว บางคนอาจคุยเรื่องอนาคต ครอบครัว หรือการใช้ชีวิตร่วมกันมากขึ้น คนโสดมีโอกาสได้เจอคนที่มีพื้นฐานชีวิตมั่นคง และมองความรักแบบจริงจังไม่เล่นๆ ไพ่ใบสุดท้าย สอง เหรียญ คือไพ่ของการปรับสมดุล การจัดการเวลา และการหาจุดตรงกลาง คุณอาจต้อง balance ระหว่างงาน ความรับผิดชอบและความรัก บางช่วงอาจรู้สึกวุ่นวาย แต่ไพ่ใบนี้ยืนยันว่าคุณสามารถจัดการได้ หากเปิดใจคุยและยืดหยุ่นต่อกัน ความรักจะไม่เป็นภาระ แต่จะเป็นแรงสนับสนุนในชีวิต เมื่อรวมทั้ง สาม ใบเข้าด้วยกัน ความรักของชาวธนูในสัปดาห์นี้คือ การร่วมสร้าง อนาคตที่มั่นคง และการปรับตัวเข้าหากัน เป็นความรักที่อาจไม่ได้หวือหวา แต่มีความจริงใจและความตั้งใจซ่อนอยู่มาก หากคุณให้เวลาและความร่วมมือ ความสัมพันธ์นี้มีโอกาสเติบโตอย่างมั่นคงในระยะยาว นี่คือสัปดาห์ที่เหมาะกับการวางแผน พูดคุยและสร้างความเข้าใจร่วมกัน เพราะความรักที่ดีไม่ได้เกิดจากใครคนใดคนหนึ่ง แต่เกิดจากการเดินไปด้วยกันอย่างสมดุล ก่อนจากกันอย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กัน หรือบอกผมหน่อยว่า คุณอยากทราบคำทำนายเรื่องอะไรเพิ่มเติม อยากให้ผมปรับปรุงอะไร ผมอ่านทุกความคิดเห็นของเพื่อนๆเสมอครับ